เอาบักแตงโมมื้อนี้คือบ่เหมือน
มันสิเบิดดอกแค่ช่วง
หมู่บ้านคือ
บักแตงโมว่านั่น บอกจากแตงโมน้อยๆ เพื่อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube จารอ๊อด สายจ๊กเหมือนเดิมครับ อันนี้พักกินข้าวเที่ยงครับผม <coughs> ลอกหน้าดินวิ่งเข้าบ้านนะครับ รถวิ่งห้าคัน ฮีโน่ล้วนๆ มีทั้ง 7E แล้วก็ 8E เอ้ย ไม่ใช่ 7E กับ 7C อันนี้ 7C ครับ ปั๊มสาย แล้วก็คันสีชมพูนะครับ สามคันนั้นเป็น 7E หมดครับ <coughs> ลอกนาครับ ทั้งหมดเลย นี่ไถแล้วครับ ตอนแรกว่าจะไม่ลอกนะฮะ เจ้าของนามาเห็นแล้วมันสูงอยู่ ก็เลยให้ลอก ลอกเราก็เอาหน้าดินไว้เหมือนเดิมครับ <coughs> ถ้าไม่เอาหน้าดินไว้เจ้าของนาไม่ให้ลอก อยู่กับโคมาสุรุ่น 6 120 เหมือนเดิมครับ ทั้งร้อนๆ หนาวๆ ยังไงไม่รู้ <coughs> สติกเกอร์ 130 ครับ แต่ว่ารถเป็น 120 นะครับ ในเพจเขียนไว้อยู่นะครับผม นี่ PC 120 นะฮะ -6 ก็วิ่งแต่เช้าครับ เสื้อสีส้มนะครับ ที่กำลังเดินอยู่ เป็นเจ้าของนาฝั่งนี้ครับ ตรงนี้เป็นแดนนะครับ แกเดินมาบอกว่าให้ลอกทางนี้ให้ด้วย สองนา แปลงนี้ลอกไปแล้วครับ ทีมงานอื่นลอกไปแล้ว แต่แปลงสองแปลงหลังนี้ยังไม่ได้ลอกครับ <coughs> หญ้าเต็มเลย แกมาบอกว่าลอกไปหน่อยครับ <coughs> ก็ได้หลายรถอีก คนละระดับเลยครับนี่ อันนี้ก็สูง นั่นก็ต่ำ น้ำมาก็ไปหานาต่ำหมด เนี่ย อันนี้ก็ลอกมาแล้ว ก็ระดับใกล้กันแล้ว เราเข้ามาอยู่ในรถแล้วครับ พรุ่งนี้วันที่ 27 ครับผม พรุ่งนี้ก็วิ่งครึ่งวันนะครับ แล้วก็จอดนะครับ ล้างรถเก็บ หยุดปีใหม่นะครับ แล้วก็จะมี กินหมูกันนะครับผม เอาหมูมาหนึ่งตัวนะครับ หมูป่า เลี้ยงทีมงาน นะครับ หลังปีใหม่ก็ค่อยพบกันใหม่นะครับ <coughs> ก็สังกัดก็ยังไม่มีนะครับ สังกัดรถร่วมนะครับ แต่ก็โทรเรียกมาได้ตลอดนะครับ โทรเรียกมาวิ่งช่วยได้ตลอด วิ่งวนครับ ในนี้มีรถห้างคันเดียวครับ นอกนั้นมีแต่รถอู่ ตอนนี้ลอกแล้วก็เอาหน้าดินลงไว้คืนครับ งั้นเขาไม่ให้ลอกครับ ต้องทิ้งหน้าดินไว้ให้ด้วย แล้วก็ปัดให้พร้อมนะฮะ พร้อมที่จะทำนาฮะ พูดง่ายๆเลย รถไถไม่ต้องมาทำอีกครับ รถไถก็คือมาไถหว่านเลยครับ